สวัสดีนะคะนักเรียน หลังจากที่เราเรียนเรื่องตารางธาตุไปแล้วใช่ไหมคะ โดยที่ครูได้ เอาตารางธาตุนั้นนะคะ เอาธาตุต่างๆมาแต่งเป็นเพลง ให้เราร้องจำนวน 8 เพลง และเราก็ได้ร้องกันไปแล้วเนาะ มีการร้องจนร้องกันได้กันทุกคนทุกเพลงแล้ว วันนี้ครูก็จะมาให้นักเรียนได้ นะคะ ได้ร้องเพลงนะคะ ที่ครูสอนไปทั้งหมด 8 เพลงนะคะ พร้อมที่จะร้องหรือยังคะ
พร้อมแล้ว
เดี๋ยวเราจะเริ่มตั้งแต่ธาตุหมู่หนึ่งไปเลยนะคะ นักเรียนร้องเพราะๆนะคะ ธาตุหมู่หนึ่งสองเที่ยว หมู่สองสองเที่ยว ไปยันถึงธาตุหมู่ที่ 8 เลยพร้อมใจกันนะ เดี๋ยวครูจะดูสิว่า ใครร้องได้ใครร้องไม่ได้บ้างนะ ร้องได้ปะเนี่ย
ได้ครับ
ได้ครับพี่ต้นร้องได้ไหมคะ
ได้ครับ
แน่ใจแค่ไหนคะ
แน่ใจมากครับ
แน่ใจกี่เปอร์เซ็นต์คะ
50 ครับ
50เองเหรอคะ มาสิบยังไม่ผ่านนะคะเดี๋ยวต้องซ่อมใหม่ เราแน่ใจกี่เปอร์เซ็นต์คะ
100% ครับ
100%อันนี้ชื่นใจหน่อยนะคะ เดี๋ยวต้องเอาคะแนนลบออกแล้วคุณมีคะแนนก่อนเรียนหลังเรียนแล้วก็สอบตารางธาตุเรามาต้อง8หมู่แล้วนะคะ เราต้องมั่นใจ100% 100%มีใครไม่ถึงร้อยบ้างมีไหมเนี่ยถึงร้อยไหมคะ
ถึงครับ
นักร้องเสียงเพี้ยนหรือว่านักร้องเสียงเพราะคะ
เสียงเพราะ
เสียงเพี้ยนหรือเสียงเพราะ เพราะครับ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 เนาะเราเริ่มกันเลยตั้งแต่ธาตุหมู่หนึ่งร้องเพราะๆนะคะ พร้อมยัง พร้อมแล้ว เริ่มเลยค่ะ
มีเวลาสัก 2-3 นาทีไหม มาจำชื่อธาตุง่ายๆแต่ละธาตุเรียกว่าอะไร ธาตุหมู่หนึ่ง Li เรียกว่าลิเธียม ส่วน Na เรียกว่าโซเดียม K โพแทสเซียมสำคัญจริงๆ
เก่งมาก
Rb รูบิเดียม
C X ลีเซียม Mr เรียกว่าฟรานเซียม ถ้าเธอมีเวลาจำ H ไฮโดรเจน ช่วยจำมันในใจสักนิดหนึ่งอีกรอบหนึ่ง มีเวลาสัก 2-3 นาทีไหม มาจำชื่อธาตุง่ายๆแต่ละธาตุเรียกว่าอะไร ธาตุหมู่หนึ่ง Li เรียกว่าลิเธียม ส่วน Na เรียกว่าโซเดียม K โพแทสเซียม
สำคัญจริงๆ
R B ลูมิเนียม C N ซีเซียม F R เรียกว่าฟรานเซียม ถ้าเธอมีเวลาจำ H ไนโตรเจน ช่วยจำมันในใจสักนิดนึงอ่ะเก่งมากต่อไปเรามาดูธาตุหมู่สองกันนะคะธาตุหมู่สองนี้เป็นทำนองนิ้วโป้งอยู่ไหนนิ้วโป้งอยู่ไหนร้องได้ไหมคะ
ได้
ได้อ่ะง่ายๆเอาหนึ่งสองสาม
ธาตุหมู่สองควรจำธาตุหมู่สองควรจำ
ชะ
Be แบริเลียม
ชะ
Mg แมกนีเซียม
C A
แคลเซียม
S R
สตรอนเซียม
ชะ
Ba แบเรียม
เออ
Ra เรเดียม
อาธาตุหมู่สองละควรจำและธาตุหมู่สองละควรจำ B
แบริเลียม
M G
แมกนีเซียม Ca แคลเซียม
S R สตอรีอ่ะ
Ba แบเรียม
ชะ
Ra เรเดียม
อ่ะได้ไหมได้ไหมคะ ได้แล้วนะคะอ่ะต่อไปเป็นธาตุหมู่สามธาตุหมู่สามนี้ทำนองเพลงอะไร ลูกเสือจับมือร้องเป็นนะลูกเสือจับมืออ่ะหนึ่งสองสาม
B ก็คือโบรอนส่วน Al คืออลูมิเนียม
ชา
Ga ก็คือแคลเซียม
ชา
In ก็คืออินเดียม
Ti ไทเลียมและหมู่สามหมู่สาม B ก็คือโบรอนและส่วน Al คืออลูมิเนียม Ga ก็คือ
แคลเซียม
ชา In ก็คือ
อินเดียม
Ti
แคลเซียมหมู่สามหมู่สาม
เก่งมากต่อไปเป็นธาตุหมู่สี่นะคะทำนองเพลงรักบำชาวกบมาดูธาตุหมู่สี่ของเราเลยลำและระบำหมู่ชา
ตัว C ก็คือคาร์บอน
เออ
Si ซิลิคอน
ชา
Ge เจอร์เมเนียม Sn ดีบวก
N และ Pb
จากบัว
Sn ดีบวกและ Pb จากบัวเอ้าลำและระบำหมู่สี่ตัว C ก็คือคาร์บอน Si
ซิลิคอน
ชา
Ge เจอร์เมเนียม
Sn ดีบวกและ Pb จากบัว Sn ดีบวกและ Pb จากบัวต่อไปเป็นธาตุหมู่ที่ห้านะคะธาตุหมู่ที่ห้าของเราทำนองเพลงอะไร Jingle Bell เป็นไหมเพลง Jingle Bell ร้องยังไงอ่ะหนึ่งสองสาม
ไนโตรเจนคือตัว N มีมากในอากาศ ฟอสฟอรัสคือตัว P คือต้องการมากมาย A คือ A คือเขาเรียกว่าสารหนู
เออ
Fe บวก Fe บวกส่วน Bi บิสมัท
ไนโตรเจนไนโตรเจน
มีมากในอากาศ ฟอสฟอรัสคือตัวพีพืชต้องการมากมาย A คือ A คือเขาเรียกว่าสารหนู
เออ
Fe บวก Fe บวกส่วน Bi บิสมัท
เก่งมากเลยนะคะอ่ะต่อไปเป็นธาตุหมู่ที่6ของเรานะคะธาตุหมู่ที่6ทำนองเพลงเมียมุมลายตัวนั้นแสนนิมันอยู่บนหลังคาใช่ไหมคะอ่ะร้องเลยนะคะ1 2 3
O คือออกซิเจน ส่วน S นั้นคือกำมะถัน Ag คือซีเลียม ส่วน Te คือเทลลูเรียม
เออ
Po คือโพโลเนียมธาตุหมู่หกที่เราควรจำ
ลองทาง
O คือออกซิเจน ส่วน S นั้นคือกำมะถัน
เออ
Ag คือซีลีเนียม ส่วน Te คือเทลลูเรียม
โอ้
Po คือโพโลเนียมธาตุหมู่หกที่เราควรจำ
เก่งมากเลย ต่อไปเป็นธาตุหมู่7เพลงนี้ทำนองเพลงช้างใครร้องเพลงช้างไม่ได้นี่ก็แย่แล้วนะคะ พร้อมไหม 1 2 3
ธาตุหมู่เจ็ด F นั้นคือฟลูออรีน Cl คือคลอรีน Br โบรมีนไอโอดีน Ag แอสทีธาตุหมู่เจ็ดเรานั้นควรจำให้ดี
อ้าว
ธาตุหมู่เจ็ด F นั้นคือฟลูออรีน Cl คือคลอรีน Br โบรมีนไอโอดีน
จ้ะ
Ag แอสทีธาตุหมู่เจ็ด
เรานั้นควรจำให้ดี เก่งมากเลยนะคะ ต่อไปเป็นหมู่สุดท้ายของเราแล้วคือธาตุหมู่8อันนี้ทำนองเพลงวัยรุ่นเลยแหละนะคะ เพลงทำนอง ชื่อว่าทำนองเพลงอะไร คาเฟอีนร้องได้ไหม ร้องอะไรนะเพลงนี้ที่มันวัยรุ่นนิยมกันทำนองว่าอะไรนะ
คาปูชิโน่
อันนี้เราไม่คิดซีแคนชิคาปูชิโน่นะเรามีอะไรนะลูกอ่ะเริ่มเลยค่ะ1 2 3พอ
C C C H E ฮีเลียม N E นีออน A R อาร์กอน K R คริปตอน X E ซีนอน R A เรดอน หมู่แปดหมู่แปดพวกเราต้องจำธาตุหมู่แปด C C C H E ฮีเลียม N E นีออน A R อาร์กอน E R คริปตอน X E ซีนอน R A เรดอน หมู่แปดหมู่แปดพวกเราต้องจำธาตุหมู่แปด
เก่งมากเลยตบมือให้ตัวเองหน่อ ย